มาลีออกลูกในดงต้อยติ่ง เราจะให้ชื่อลูกสาวเราว่า ต้อยติ่ง <laughs> นะสันนะ
เสนอผลงานของสออาสนจินดา ต้อยติ่ง ให้เสียงภาษาไทยโดย ลุงมนัส ป้าเทพป้าแตงและป้าสุ หยุดนะ
เออเออ
เห็นไหมใคร ฮะว่าไงต่อย เอาเงินค่าไถ่สองแสนบาทมาหรือเปล่า อยากช่วย หาเงินมาสองแสน เอออย่าขยับ ไม่มีก็ไปหามา
เงินทั้งสองแสนบาทใครที่ไหนจะยอมเอามาแลกกับตัวฉัน แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยจะมีค่าตัวสูงขนาดนั้นเชียวเหรอ พอกันที ไม่ต้องมาช่วยฉัน
เดี๋ยว ของไอ้เข่งไม่ได้พูดสักหน่อยเถอะนะต้อยติ่งเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ต้อยติ่งจะไปโกรธคุณต่อยมันไม่ถูกต้องโทษคุณงามตากับไอ้เที่ยวนู่นมันสมคบกันไอ้เข่งคนนี้เป็นพยานให้คุณต่อยเขารักเธอจริงพอรู้ข่าวก็เป็นเดือดเป็นแค้นแล้วก็ให้ฉันพามาช่วยเธอที่นี่ยังไงอ่ะ
พอ
เข่งจะพูดอะไร ก็ไม่มีใครเขาชื่นชมอย่าลืมเราเป็นคนชั้นต่ำ พวกเขามันผู้ลากมากดีไหนจะมาสนใจพวกเรา ที่มาเนี่ยก็คงจะมาช่วยคนงามตา
ก็ได้เข่งพูดถูกแล้ว เธอไม่ต้องไปว่าเขาเพราะถ้าไม่มีเข่งฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาเธอที่ไหนตั้งแต่เธอหายตัวออกไป ทุกคนในบ้านก็เป็นห่วงเธอ เพื่อนที่จอหอก็บอกว่าเธอไม่ได้กลับไปหาคุณตาของเธอ เธอรู้หรือยังล่ะว่าใครเป็นห่วงเธอ
ใครห่วงใครฉันไม่รู้ไม่ต้องช่วยฉัน
แต่ผมจะช่วย ช่วยเพื่อให้เธอเข้าใจในตัวฉันด้วยสองมือเปล่าๆว่าไงตกลงไหม ต้อยติ่งจะได้รู้ว่าฉันรักเธอเดี๋ยวฮะ มึงไม่รอดแน่เดี๋ยวตำรวจก็แห่กันมามาจับอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ลุงเดช ลุงเดช โอ้ย มึงหยุดตายมึงสิตายใครวะ ฉันกำนันมั่นนั่นต้อยติ่งหลานฉันรู้ยังว่ามาทำไม
คุณตา
อ๋อนึกว่าใครคุณตาเหรออืมคงจะเอาเงินมาไถ่นางต้อยติ่งนะอย่านะคุณตา ถอยไปเถอะครับ กูไม่ถอย แล้วกูก็ไม่มาไถ่ตัวนางต้อยติ่งแต่กูจะเอาลูกปืนแจกให้มึงไง ก็ลองดูถ้าแกยิงอีนี่ตาย ฮะ
นี่เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย มา
ไอ้เข่งถอย
เฮ้ย
ไม่ดีกูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยให้มนุษย์โลกพระจันทร์มันซัดแทน แล้วก็นั่งดูมันเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย
เร็วสิรีบไปช่วยต้อยติ่งรักต้อยติ่งก็ต้องไปช่วยต้อยติ่งสิ
กลัว โอ้ย
ไปเถอะนะกลัวทำไมอะ
โอ้ยจะไหวเหรอโอ้ย
เร็ว
จะไปไหน
โอ๊ย
จะเฮ้ยโอ้ยต่อหน้าต่อตา
โอ๊ยสุรินชัยช่วยด้วย
โอ้ยเอาไปหมัดหนึ่งโอ้ยแถมอีกมาทางหลังโอ้ย โอ้ยนี่แหละสุรินทร์ชัย
เป็นยังไงบ้างคะสุรินชัย
โอ้ย
เจ็บไหม
ไม่เป็นไร แล้วเธอล่ะ
ก็ไม่เป็นไร ว่าแต่เธอไม่เป็นอะไรแน่นะ
โอ้ยโอ้ยชื่นใจ
ที่ให้ไปช่วยต้อยติ่งก็ไม่ไปแล้วทำไมถึงมาช่วยสารพีอ่ะ
ก็ไม่รู้ แต่พอฉันเห็นมันจับเธอปุ๊บหัวใจฉันก็เจ็บแปลบแปลบฉันก็เพิ่งรู้ว่า
รู้อะไรอ่ะ
รู้ว่าฉัน ว่า
ว่าอะไร
เพิ่งรู้ว่าฉันฉันรัก รัก รักเธอเออ
สุรินชัย
เออ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอืมอืม โอ้ หลบไปหลบทำไมหลบสู้ยิง